อืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุคน มื้อนี้ก็ มา พ้อกับครูดี้ Channel คือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องนะครับมากินข้าวกินข้าวนำกันนะครับก็มื้อนี้ก็มาเบิ่งว่าผมมีเมนูอิหยัง เมนูที่ได้มื้อนี้ก็คือ ตำหมักแตงครับตำหมักแตง แต่ว่าผักแกล้มบ่มีพี่น้องเอ้ยมีหมักถั่ว นิดเดียวครับ <laughs> เอาส่ำนี้ก็เป็นผักคือเก่าหั่นล่ะแล้วก็ได้ ปีกเป็ดต้มน้ำปลานะครับปีกเป็ดต้มน้ำปลาอันนี้ซื้อมาจากตลาดคลองถมนะครับมื้อนี้ ครับ นี่ครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับ โอ้ย หิวข้าว <laughs> ฮะ มื้อนี้ก็กินข้าวแลงคือเก่าหั่นล่ะครับ ข้าวแลงของผมก็อยากดึกแหน่จักหน่อยประมาณ สองถึงสามทุ่มนะครับ อ่ะโอเคครับครับ ข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยเอ้ย มาพาพี่พาน้องมากินนำกันครับ ตำบักแตง เผ็ดๆพี่น้องเบิ่งแดงจึงครึ่งอยู่แล้วเบิ่งนะ ซิมมันก่อนเลย อืม <laughs> สุดยอด กำเขาใส่เลย อืม ลองมองกันหน้าเป็ดน้ำปลานี่ หยาบบ่ อืม อืม อืมแซ่บอยู่เด้อล่ะ เขาทาอยู่พี่น้อง เป็ดน้ำปลาก็ได้ ผมก็คิดเมนูอิหยังบ่ออกพี่น้องมื้อนี้ก็ ห่วย บ้าคืออยากตำบักแตงแท้ว่าซั่นดอก ก็ใส่เลยครับตำบักแตง กับ ไปซื้อ ปีกเป็ด ต้มน้ำปลามาจากตลาดคลองถมนะครับก็เลย อืมคือสิเข้ากันดีดอกกับตำบักแตงซั่นดอกว่าก็เลยจัดเลยครับมื้อนี้ อืม อืม สดน้ำน้ำปลาแดกนัวๆพี่น้องแล้วมึง อืมหยาบเลย อืม บ้า ตำบักแตงมาแซ่บแท้ ตำบักแตงนี่ก็ตำเองนะครับพี่น้องแต่ว่าผมก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ โอ้ คนหิวข้าวแห้งดอกนี่ อือ สดน้ำตำบักแตงพี่น้องเอ้ย ขอทายได้ล่ะปีกเป็ดก็ได้ <coughs> แซ่บ โอ้เผ็ดละบาดนี้พี่น้อง โอ้เผ็ดแล้ว ผมก็เป็นคนกินง่ายๆจังซี่ล่ะครับกินแบบ อาหารแบบบ้านๆ กินแบบใดก็ได้ครับได้เบิดซุแนวผม ขอแต่มีกินนะครับขอแต่บ่อดตาย <laughs> อืม สดน้ำปลาแดกพ่อปานสดน้ำต้มวะ <laughs> ครับพี่น้อง <laughs> อิ่มแล้วบาดนี้ โอ้ยคักขนาด ซดเอาซดเอา ซดน้ำปลาแดกว่ามันซดน้ำน้ำต้มไก่เอาโลด การสุดท้ายนี่ก็คือเก่าล่ะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องครูดี้ Channel นำเด้อครับขอบคุณครับ